สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจคตอยผมออสพอดีครับ
แหม่งห้าพงครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้อยแปดอาชีพนะครับทุกอาชีพทุกคำถามเราพร้อมให้คำตอบคุณนะครับครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับก็มีร้านไก่แดงนะครับ ไก่แดงในตำนานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้แดงห้าพระองค์นะครับลงพื้นที่แล้วก็ไปสอบถาม กับพี่เขานะครับ
ผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หน้าร้าน เบิร์ดกับน้องบีนะครับ เป็นร้านไก่แดงในตำนานนะ เดี๋ยวจะพาไปท่านผู้ชมนะครับไปคุยกับพี่ๆเขาครับว่าการย่างไก่ อร่อยต้องทำยังไงไปไปดูกัน ครับพี่พี่เบิร์ดพี่บีดีครับผม ไอไอพี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดใช่ไหมครับพี่เบิร์ด พี่บีฮะเนี่ย
โน่นโน่นดีอยู่นู่น
อ๋อส้มตำพี่บีอ๋อ เบิร์ดนี่คือพี่ผู้ชายพี่บีคือพี่ที่ขายส้มตำเป็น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 เพื่อนอ๋อเป็นแฟนกันนะร้านนี้ก็เลยชื่อร้านเบิร์ดและพี่บี
แฟนกันแฟนกัน
พี่เบิร์ดครับผมพี่เบิร์ดนี่อยู่ย่างเนี่ยตรงเนี้ย วันหนึ่งขายได้เยอะไหมพี่กี่กิโลได้ที่รวมรวมรวมกัน
ครับ สามสิบโลห้าสิบโลครับห้าสิบโล
ต้องรวมทั้งหมดประมาณ
แล้วอย่างเงี้ยนี่โครงไก่เงี้ยไม้ไปเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
สิบบาทครับ
ราคาแล้วอย่างนี้ราคาสิบบาทครับท่านผู้ชม
สิบบาททั้งหมดมีสี่สิบห้า
แล้วก็พวกเป็นเนื้อไก่นะฮะ
สิบบาท
บาทแล้วก็สิบบาท
มันผิดไหมค่ะ
ปีก
สี่เดือนห้าครับ
ปีกจะเป็นปีกใหญ่หน่อยจะสิบห้าไม้ละสิบห้านะฮะ
จ้ะ
ตรงนั้น สิบบาทหมดเลยนะฮะ
ห้าบาท
ครับวันหนึ่งเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงเย็นหมดกี่โมงครับ
สี่โมงเย็นนะคะ
เริ่มขายสี่โมงเย็นนะฮะแล้วปิดเต็มที่กี่โมงครับเนี่ย
ประมาณไม่เกินสองทุ่มค่ะ
ไม่เกินสองทุ่มก็ก็หมดนะฮะไม่ไม่ใช่
หมดเร็วก็กลับเร็ว
ธรรมดานะครับพี่เขาก็บอกว่าหมดเร็วก็กลับเร็วแต่ถ้า
เออกินไก่เปล่าๆเออ กินไก่เปล่าๆ
หลักๆเลยก็คือว่า
ไม่เกินหรอกอ่าไม่เกิน
สองทุ่มอ่ะ ไม่เกินสองทุ่มอะฮะคือหมดนะฮะและย่านนี้คือเขาเรียกกันชินตาชินปากกันเลยเขาเรียกย่านอะไรครับ
บ้านหลังกลาง
มันแหลมกลางค่ะ
บ้านแหลมกลาง
แล้วก็สะพานตะโต
วงเวียน สะพานโตสมัยก่อน
เห็นไม่มีวงเวียนอยู่เนี่ยเรียกวงเวียนอะไรครับ
วงเวียนเล็ก
อ๋อวงเวียนเล็กอยู่ในช่วง
วงเวียนใหญ่อยู่นู่น
มีวงเวียนเล็กและมีวงเวียนใหญ่ด้วย
วงเวียนใหญ่ตรงอื่นอะ
แต่ยังเป็นยังเป็นจังหวัดนนทบุรีอยู่
จะยังบนของพระอุดมอยู่
ตำบลคลองพระอุดมด้วยนะฮะ
ป้าหรือป้าเปิดขายมากี่ปีแล้วครับ
และ
ประมาณเบิร์ด
ประมาณสามปีได้แล้ว
ที่นี่นะแต่ขาย
อ๋อสามปี
อ๋อ
มานานมากแล้ว
ขายมานานแล้ว
แต่เพิ่งมาเปิดตรงเนี้ย
เพิ่งจะย้ายมาอยู่ตรงนี้
อ๋อขายมานานแล้วครับ
ได้ได้ไม่ถึงปี
ขออนุญาตนะครับขอชิมไก่
ได้ ไม่จริงไหมยี่สิบนะ เออ เป็นไง
ถ้ากินมาละยี่สิบ <laughs> ตาล้อเล่นจ้ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
น่ากินแล้วสิบบาทเหมือนกันนะฮะนี่ไก่
จ้าจ้า
บางคนเนี่ยชอบกินไก่แบบในรสชาติที่ว่าแบบกำลังสุกพอดีนะฮะ
อืม
ก็จะเหมือนกับรสชาติแบบนิ่มๆบางคนแบบชอบแห้งๆนะฮะป้าเขาจัดให้ได้นะแล้วแต่จะเอานิ่มหรือไม่นิ่ม
จ้ะ ใช่
พี่เบิร์ดครับพี่เดี๋ยวถามหน่อยว่าอาชีพเนี่ยย่างไก่ขายเนี่ย หรือประกอบอาชีพเรื่องนี้ รายได้เนี่ยวันวันหนึ่งพอพอที่จะใช้จ่ายพออยู่ได้ไหมครับ
พออยู่ได้พออยู่ได้ครับ แต่ไม่ดีไม่
ก็ต้อง
แต่ไม่ค่อยเหลือเก็บ
ดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยเหลือเก็บ
ก็ต้องดูแลดูแลทั้ง
ครอบครัวค่ะ
ครอบครัวมีนะฮะก็
พ่อแม่หมดละ
แพงขึ้น
ตอนแรกๆมันก็ดีกันหน่อยตอนนี้ช่วงนี้มันก็อย่างว่าอะไรมัน
ใช่
เศรษฐกิจนะครับนะ
ยุคโควิด
ช่วยพี่ เบิร์ดช่วยดูทางกล้องหน่อยครับว่าจะบอกพี่ๆน้องไงดีครับในการประกอบอาชีพในช่วงนี้
เลย
เราควรจะทำยังไงดีเพื่อเป็นการมัธยัสถ์ยังไงพี่ช่วยช่วยช่วย
ขยันอดทนสู้
พูดยังไง อ่าใช่ต้องต่อสู้
อย่าอดทนสู้ก็อย่าฟุ่มเฟือย
ใช่
พยายามเก็บแล้วก็กินเท่าที่เราทำเท่าที่
ใช่ใช่
ครับ
ครับ
ครับพี่มากพี่เบิร์ดครับ ครับพี่ๆน้องท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรานะครับได้สัมภาษณ์ พี่เบิร์ดนะครับเมื่อกี้นี้เนี่ยก็ไก่ย่างนะครับหรือพวกเครื่องในพวกไก่ตูดไก่ปีกไก่นะครับไปแล้วด้านข้างนะครับเป็นพี่บีนะแฟนของพี่เบิร์ดนะครับ เราขายเกี่ยวกับด้านส้มตำเกี่ยวกับ อาหารอีสานนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ พี่บีนะครับว่าการ ค้าขายนะครับเกี่ยวกับอาหารอีสานเนี่ยของพี่เขามีอะไรบ้าง ครับผมสวัสดีครับพี่บี
สวัสดีค่ะ
ครับพี่บีประกอบอาชีพเกี่ยวกับพี่เบิร์ดนี่ก็มากันนานกันแล้วอยู่กันมาเป็นครอบครัวกัน
นานค่ะ
ก็ดูแลกันมานะ ด้านหลักๆที่ส้มตำพี่เนี่ย มีตำได้กี่อย่างครับ
มีตำป่าปูปลาร้าแล้วก็ตำไทยตำไทยไข่เค็มตำถั่วตำแตงเนี้ยค่ะ
ตำถั่วตำแตงด้วยทุกอย่างทำส้มตำมีตำมีหมด
มีค่ะ
แล้วก็ไอ้พวกไอ้เกี่ยวกับพวกลาบอะไร
พวกแรกก็มีลาบหมูแล้วก็น้ำตกเนื้อน้ำตกหมูจ้ะ
พวกนี้แต่แต่จะมีพี่บีจะขาดอะไรอย่างที่เราไม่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 ทำได้ ที่ไม่มีในเมนู
มีพวกต้มแซ่บจ้ะ
เกี่ยวกับพวกด้านต้มต้มแซ่บไม่มีนะฮะก็คือบางอย่างมันต้องใช้พื้นที่ใช้
ไม่มี ค่ะ ใช่พื้นที่มันไม่สะดวกนะ
พื้นที่ไม่สะดวกก็เลยต้องแยกออกมาทำเป็น บางอย่างที่ทำได้นะฮะ
ค่ะ
ต้มแซ่บต้มเนื้ออะไรนี้มันไม่มี
นี่เดี๋ยวน้ำตกหมูถุงหนึ่ง
นะฮะแล้วก็
เผ็ดมากป่ะ
ซุปหน่อไม้มีใช่ไหมฮะ
กลางกลาง
ซุปไม้ก็มีนะฮะ หลักๆก็เห็นคนชอบกินชอบกินชอบชอบกินซุปหน่อไม้กันนะฮะ ครับพี่บีขายกันเนี่ยตั้งแต่กี่โมงที่กี่โมง
สี่โมงถึงสองทุ่ม
ก็เลิกพร้อมๆกันกับ
พร้อมกัน
ด้วยกันเลย
ใช่
ถ้าหมดเร็วก็กลับเร็ว
ครับช่วงร้อยแปดอาชีพนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับ ช่วงนี้ผมก็แดงห้าพงก็ขอลาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ